ทุกคนวันนี้นิ้งจะมารีวิวเครื่องดูดฝุ่นกับตัวนี้เลย Deerma DX เจ็ดร้อย คือเขาขนาดกระทัดรัดมากนะคะ ช่วยประหยัดพื้นที่ในการเก็บมากเหมาะกับเด็กหออย่างเราๆเลย และเขาก็ยังมีแรงดูดนะคะที่สูงถึง หมื่นห้าพัน ปาสคาลเลย แรงดูดไม่แพ้เครื่องดูดฝุ่นราคาแพงเลยอะทุกคน แล้วที่สำคัญนะ คือเขาใช้งานง่ายมากแบบใต้ตรงใต้เตียงก็คือเลิศมาก แล้วเขาก็จะแถมหัวมาให้อีกสองหัวนะคะทุกคน คือเขาปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำความสะอาดได้หลากหลายมากนะคะทุกคน พอเปลี่ยนหัวแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ และที่ชอบมากนะคะ คือเขาสามารถกำจัดฝุ่นและสิ่งสกปรกที่เป็นปัจจัยก่อภูมิแพ้ด้วยแผ่นกรองอากาศถึง สาม ชั้นเลย แล้วก็สามารถกรองอนุภาคไรฝุ่นขนาดเล็กถึง ศูนย์จุดสาม ไมครอนได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย น้ำหนักเขาจะอยู่ที่ สองจุดสอง กิโลนะคะ แถมสายไฟให้อีก สี่จุดห้า เมตรเลย แล้วเขาก็ยังล้างทำความสะอาดง่ายนะคะ แถมมีประกันให้อีก หนึ่ง ปี นิ่งใช้แล้วชอบมาก